สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางสปปลาวทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาช่วงนี้นะครับพี่ๆผมต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ เนาะก็หลุดมาน่าจะสองงวดแล้วนะครับพี่ๆสลับหวยลาวพัฒนานะครับผมเดินไม่ดีเลยนะครับสูตรเดินไม่ดีเลยช่วงนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆก็ยังไม่ต้องตามผมก็ได้เนาะแนวทางช่องนี้ก็หลุดบ่อยนะครับหวยลาวพัฒนาไม่เหมือนหุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอินี้ น่าจะมาเกือบทุกวันนะครับเนาะไม่เช้าก็บ่ายนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับในงวดนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนจากสูตรเม็ดเดียวนะครับก็จะเป็นสูตรคัดสองตัวเด่นนะครับพี่ๆก็ลองลองเปลี่ยนสูตรดูนะครับเนาะเผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับผม สำหรับนะครับในงวดนี้นะครับตัวเด่นนะครับที่ผม วิเคราะห์มาให้นะครับก็จะเป็น ตัวเด่นนะครับผม ช่วงนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่เข้ามาแรงจริงนะครับสลับกันมานะครับศูนย์นี่เดินดีมากนะครับพี่ๆหวยลาวพัฒนาเนาะ แต่ว่าสูตรผมนะครับที่ผมคิดคำนวณได้นะครับ ในคลิปแรกวันนี้ผมให้ไปที่ สองนะครับผม แล้วก็เจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ เลขสองนะครับพี่เด่นสองเด่นเจ็ดวิ่งลูดที่สองนะครับ เด่นเจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่งนะครับผม เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผมส่วนเด่นสองวิ่งรูดที่สองนะครับ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สองหกนะครับพี่ๆส่วนนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่นะครับสำหรับในสูตรนี้ สี่คู่ที่ผมจะเน้นนะครับผมก็ จะเป็นในที่ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่ สองศูนย์นะครับ แล้วก็สองหกนะครับพี่ๆก็สี่คู่นะครับสำหรับคู่เน้นนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัว หลักร้อยผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขสองนะครับพี่ๆหลักร้อยให้ไปที่เลขสองนะครับ ก็จะเป็นนะครับผม สองเจ็ดสี่นะครับ สองสองหกนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในสูตรแรกของเรานะครับสูตรคัดสองตัวเด่นนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับช่วงนี้แนวทางก็หลุดนะครับก็พี่ๆก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ยังไม่ต้องตามก็ได้นะครับเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงไหนแนวทางเดินดีนะครับเราค่อยกลับมาสู้ๆกันต่อนะครับพี่ๆเนาะก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ